สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการติดตั้ง squidNT เวอร์ชันสาม ตัวนี้เริ่มต้นจากการดาวน์โหลด Squid ก่อนเลย เวอร์ชันสาม ตรงนี้ ดาวน์โหลด จากนั้นไปดาวน์โหลดไฟล์เสริมของ Squid จะเป็นตัวช่วยในการติดตั้ง Squid แล้วก็ ปรับ ตั้งค่าต่างๆของ Squid ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ปกติแล้วตัว Squid นี่มันจะมีให้ใช้อ่า อยู่สองรูปแบบด้วยกัน จะเป็นของในส่วนของ Linux แล้วก็ในส่วนของตัว Windows ซึ่งตรงนี้ผมจะ นำเสนอในส่วนของตัว Windows นะครับ ถ้าเราดาวน์โหลด Squid มาเรียบร้อยแล้ว ก็ นำมาเก็บไว้ตรง Desktop กันก็ได้
คุณแท่งเถิดเทิงครับ
นี่จะมีอยู่สองไฟล์นะ
สวัสดีครับพี่เท่งครับ
ไอตัวนี้จะเป็นอ่า
ผมอยากให้ชื่อมันก้องขึ้นมา
ตัวของ Squid ส่วน
ผม
เจ้านี่จะเป็นไฟล์เสริม
ตะโกนในโอ่งนะฮะ
การติดตั้งก็แตกไฟล์เพราะว่าไฟล์ที่โหลดมาจะเป็นนามสกุล
เพลงนี้ครับ ร้องไห้ โอ้โหนะฮะเป็นเพลงที่เรารู้สึกประทับใจนะครับผม
zip แล้วก็
ครับ
เก็บไว้ที่ไดรฟ์ C
ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถไปโหลดได้แล้ว
มาตรฐาน
ครับผม
นะทางดอกไม้จันทร์นะครับ
เป็นมาตรฐาน
กดอะไรนะพี่
เช่นกันกับไฟล์เสริมก็เอาไว้ตรงไดรฟ์
ว่าโหลดพันภูเขา
C เหมือนกันครับ
โหลดโหลด
อ๋อโหลดโหลดโหลดอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
โหลดโหลด ครับผม
นะครับผมเพลงนี้บอกว่าแต่งเอง
ครับ แต่งเองครับ
ทำนอง
ทำเอง
แล้วก็ร้องเอง
เสร็จเรียบร้อย
ร้องเอง
ฟัง
เราไปที่ ไดรฟ์ที่เราติดตั้ง
ฟังทุกคน
Squid ก็จะเป็น
ครับ
ไอคอนแบบนี้
คำ
ฟังเอง
คำพูดคุณพันนี่เหมือนเหมือนจะดีนะ
คลิกเข้าไปก็
นี่
เจอไฟล์หลากหลาย
เออ ไม่ใช่ ดีเลยครับผมคือก็ให้ฟังทุกคนนะ
ทีนี้ให้เรา
ให้ฟังทุกคนก็คือใครอยากฟังก็ฟังใครไม่
ครับ
install
อยากฟัง
Squid สาม
ก็ก็ฟัง บางทีเราก็อย่าไปชี้แนะเขา
ก็อย่าไปชี้แนะครับ
เขาเขามีการศึกษาแล้วเขาควรว่าเพลงคนไหนฟังอันไหนไม่น่าฟัง
ก็ได้ก็ได้นะครับก็
ครับ
หน้าต่างตรงนี้ก็คือ
โปรด ใช้
ขีดจักรยานในการฟัง
ในส่วนของ config ของตัว Squid
ใช้วิจารณญาณ
เออเออ
ใช้ชีวิตกรรมนะฮะต้องบอกวันนี้นะฮะแฟนคลับของคุณเท่งวันนี้ก็ถือว่ามาไม่มาก
ซึ่งจะ ขอพูดถึงใน คลิปถัดไปแล้วกันครับ เสร็จแล้วครับการติดตั้ง Squid ใน Windows เซเว่น
แล้วก็ไม่น้อยเกินไปเพราะว่า แฟนคลับคุณเท่งต้องรอ
ก็น่าใช้คำว่ามาพอประมาณมันก็โอเคนะ
ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มีอยู่นิดนึงนะครับ คือ
มันไม่ต้องไป
ถ้าเกิดใครจะติดตั้ง
อะไรอย่างนั้นมากมายหรอก
Squid ใน Windows เซเว่น
ไม่
ครับผม
เพราะแฟนคลับคุณเท่งก็ต้องรอขายปลาไหลหมดก่อนนะฮะ
ก็คือว่าต้องปรับ ปรับตัวนี้ก่อน
ครับ
ที่จะ install เมื่อกี้นะครับผมลืมไป
แฟนคลับส่วนมากจะเป็นแม่ค้าแม่ขายนะฮะแล้วก็อีกกลุ่ม
ครับผม
คือเช็คให้เป็น
ใหญ่ก็มาไม่ได้
อยู่ที่ไหนครับ
ค่าต่ำสุดนี้ก่อน
เรือนจำครับ
แล้วโอเค แล้ว restart เครื่องหนึ่งทีแล้วเราค่อย
อ๋อเป็นผู้คุม
ติดคุกอยู่ครับผม
install Squid เหมือนเมื่อกี้
ก็
แต่
วันนี้
ทำไมเห็นเห็นพี่ไปด้วยบ่อยๆไปเยี่ยมใคร
ตอนนี้ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยละ เรามาดู
อ๋อพี่ชายครับผม
การใช้งาน Squid
ก็วันนี้โทรมาว่าจะแหกคุกมาเชียร์บอกไม่ต้อง
ก็คือว่า
ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อดีวีดีแล้วกัน
เราต้อง ใส่ค่า
ดีวีดีดีกว่านะครับอ้าวในวัน
ครับ
Network
นี้คุณเท่งกระเทิงมาครับอยากให้พูดอะไรกับแฟนๆเพลงสักนิดหนึ่งครับ
ตามผมนะครับทันไหมครับ เอาใหม่นะ เข้าตรงนี้
ครับ
Internet Option
ก็
คุณเท่งกระเทิงครับ
Connection LAN Setting ตั้งค่าตามนี้นะครับ พอร์ตตามนี้ โอเค โอเค ทีนี้ Squid ก็พร้อมทำงานแล้วครับ
พี่พูดยังไง
ภายในชั่วโมงนี้พี่บอกตรงว่าพี่ไม่อยากคุยกับแฟนๆพี่อยากคุยกับมึงอ่ะ
นี่ก็คือ Squid มัน
ก็ผมว่าคุณ
คือ อ่า Internet Explorer จะ
หาที่คุยที่คิดว่ามีใครมีมีแต่กูสองคน
วิ่งผ่าน Squid แล้ว ก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร
น้องยอ ชอบชอบเวลาพี่สะดุ้งผมชอบพี่เป็นคนอารมณ์ดี
ผ่านหน้า Internet Explorer
ให้ได้พูดได้กล่าวกันหน่อย
ก็จะไปดึงข้อมูลจาก Squid ก่อน
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
เออ
อ่ะเชิญครับ
ทีนี้มันก็จะเก็บ log
ขอบคุณแทนน้องสาวผมด้วยนะครับตุ๊กกี้นะครับ
สามารถ ปรับตั้ง ค่าต่างๆ
ขอบคุณแทนน้อง พูดจากใจนะครับ
Windows Security ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือให้เรารู้
อยากลงไปกราบเท้าทุกท่านนะครับ
ทำไมไม่ไปอะครับพี่
ว่าตอนนี้ Internet Explorer วิ่งผ่าน
คือ
Squid แล้ว เราจะปิด
คือไม่ไปไม่ได้ครับ
การใช้งานตรงนี้ก็ได้แต่
เพราะว่าท่านมากันหลายเช้าเหลือเกิน
เรามาดู รหัสที่ใช้งาน
ผมลูกสาวครับปีนี้สี่สิบเจ็ดแล้วความคิดผู้ใหญ่ผมมีครับ
ก็ admin แล้วก็ test
หนึ่งไม่อยากให้ลูกเติบโตมาท่ามกลางเมืองไทยยาเสพติดเราควรไม่อยากให้ติดยา
เราก็ admin
ทุกครั้งที่มีการเผากัญชาเกิดขึ้นเมื่อเร็วนี้เผากัญชาที่ศาลากลาง
โอเค ก็คือ
จังหวัดปทุมธานี
วิ่งผ่าน Squid นั่นเอง
เราต่อต้านอยู่แล้วเรื่องนี้
เผาสามร้อยกิโล
แล้วเป็นไงครับ
ความสามารถของ Squid ก็คือบล็อก
หนึ่งในนั้นผมเป็นพยานครับผมไปแต่เช้า
Word หรือว่าเว็บ
นี่ถือว่าเป็นพลเมืองดีนะ
ที่เราต้องการ จะบล็อก เช่น
คุณต้องไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเขาเผากันจริงหรือเปล่า
ตรงนี้นะครับคือผมตั้งค่าบล็อกไว้
ไปดูไม่พอผมฉลาด
ยังไงฮะ
ผมไปดูใต้ลม
เวลาเราพิมพ์ keyword หรือว่าเข้าเว็บไซต์ที่เราไม่พึงประสงค์ Squid ก็จะทำการบล็อกให้
ดูสิครับว่ามันจะเผากัญชาจริงหรือเปล่า
พอสักพักพอเริ่มจุดไฟก็
แน่นอนว่าความสามารถของ Squid ยังหลากหลาย
บางทีเผาหญ้าหลอกประชาชนนะครับ
แล้วอีกความสามารถหนึ่งก็คือ
อ๋อเออใช่
แต่วันนั้นครับศาลากลางจังหวัดปทุมธานีครับ
เก็บ log log ก็คือเนี่ยครับ
ผมยืนดูตั้งแต่กิโลแรก
จะเป็นประวัติ ประวัติของ
จนถึงกิโลสุดท้าย
การเข้า
เผากัญชาล้วน
ค้นหาในเว็บไซต์
รู้เลยใช่ไหมฮะ
Squid ก็จะแจ้งเตือนมา
ๆพอควันมอดเสร็จปั๊บ
ว่าเนี่ยเราเข้าเว็บอะไรบ้าง
กลับไหมคนเป็นพ่อคนเดินกลับบ้านอย่างสบายใจ
เมื่อกี้ก็คือผมเข้า Google ใช่ไหม
หน้าตาเป็นไงฮะ
ผมเข้าเว็บ Bing นี่ก็จะ report มาให้เราดูหมด เสร็จแล้วครับสำหรับการติดตั้ง Squid
ธรรมดาแล้วจากบ้านผมเดินไปศาลากลาง
เอ็นที เวอร์ชันสาม
จังหวัดปทุมธานีใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมง
ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมครับ
โอ้โห
วันนั้นเดินเหล็กสี่ชั่วโมง
สวัสดีครับ
ทำไมอะครับ
กลัวจักรยาน